ยิ่งเก็บยิ่งมัน เก็บผัก เขามาหาถอนผักชีลาว ต้นเขาสูงปี๊ดเลย สามวันก่อนยังเลย ถอนออกแบบว่าให้ต้นมันโต จะได้แบบว่าเม็ดผักชีที่แบบ แน่นๆน่ะ เต็มเต็ม จะถอนออกนิดนึง แล้วก็ไปทำกับข้าว ขึ้นเร็วมากเลย ปี๊ดเลย ชีไทยชีลาวอากาศอุ่น จะขึ้นเร็วเลย ถ้าช่วงเดือนเก้าเดือนสิบเขากอเขาจะนั่ง ภาษาชาวสวนเขาเรียกว่ากอนั่งเนาะ อันนี้มันจะขึ้นปี๊ดเลย โซนนี้ค่อนข้างจะงอกออกมาดีนิดนึง เดี๋ยวจะทำให้มันบางๆ น่าจะประมาณครึ่งโลได้ เพราะว่าผักชีลาวน่ะ น้ำหนักมัน อะไรเนี่ย มันเบาเด้ น่าจะประมาณนี้เนี่ย ไม่ถึงโลหรอก มากสุดก็ไม่เกินเจ็ดขีด เนี่ย แต่คิดว่าประมาณห้าถึงหกขีด ดูกระหล่ำหัวแหลม ไม่ค่อย work เลย หัวแน่นดีดี น่าจะโลครึ่งได้เนี่ย เดี๋ยวเอาอีกหัวหนึ่ง นี่หัวนี้โอเค ดินไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่โซนนี้ มันก็เลยไม่ค่อยงาม ถ้าอีกโซนหนึ่งงามงามอ่ะปลูกผักอะไรก็งาม ตรงนี้ต้องแบบเขาเรียกอะไร โกยปุ๋ยแล้วก็ ขุนให้มันเยอะๆมันถึงจะแบบ งามทันใจ ค่ะกะหล่ำดอกก็ไม่ค่อย work ผิดกับคราวที่แล้วสามปีก่อนเนี่ย นี่ นี่มันจะออก สีม่วงละ ไม่ค่อยแจ่ม โอไฮโอ โอโยก็สมัย ผักสลัดกินไม่ทันอ่ะ ไม่มีเวลาทำกับข้าว เดี๋ยวตัดไปให้พี่คนไทยดีกว่า อันนี้ก็หัวเล็ก เดี๋ยวปลายปีเอาใหม่ ไม่รู้จะทันเวลาเพาะหรือเปล่า บางทีช่วงนั้นก็ยุ่งกับพริกอีก ลูกไม่ค่อยมี วิ่งรอบอยู่คนเดียวที่สวน ส่วนคุณลุงก็ดีหน่อยมาช่วยดูหญ้า แต่เรื่องการจัดการสวนนี่แกไม่ค่อยรู้ แกไม่ค่อยชอบ ดีหน่อยมาเรื่องหญ้าแล้วก็ ดูเรื่องไอ้ปีนี้มีรถไถ ช่วยช่วยไถสวนให้แค่นั้นแหละ เก็บผักสายมันจะเหี่ยวเร็วนี่นะผักชีลาว เหี่ยวเร็วนิดนึง